สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวเด่นประเด็นร้อนสำหรับวันนี้นะครับ เรายังอยู่ที่หัวข้อเงินเยียวยา สองพัน บาทสำหรับโอนให้กับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ วันนี้ผมนายพงษ์พันธ์จอนนอกผู้รายงานข่าว เราจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศการโอนเงินเยียวยา สองพัน บาทของโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลนะครับ พร้อมทั้งฟังความรู้สึกจากท่านผู้ปกครอง นักเรียนและก็บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ของวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล นำโดยผู้อำนวยการ ดอกเตอร์สฤษดิ์ ฤทธิ์มนตรี รองปิยธิดาดีรักษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท ตามโครงการเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และได้ดำเนินการแล้วเสร็จในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แบ่งเป็นม.ต้นจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน ม.ปลายจำนวน สองร้อยสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งได้ดำเนินการรายงานผลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น
คุณแม่รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจและขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ เพราะมีประโยชน์กับเด็กมาก แล้วก็อยากให้ทางรัฐบาลให้มีการจัดการเนี่ยช่วยเหลือแบบนี้อีกค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์กับเด็กนักเรียนเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ทางโรงเรียนได้โอนเงินเยียวยา สองพัน บาทแล้ว นักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็จะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาสูงที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ หลังจากที่โรงเรียนได้โอนเงินเยียวยา สองพัน บาทไปแล้วรู้นักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหนูหนูก็ดีใจมากเพราะหนูได้อุปกรณ์การเรียนใหม่ค่ะ
ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ส่วนตัวหนูก็ยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้กินชาบูค่ะ
อืม ค่ะ
ในนามของคุณครูที่ปรึกษาหลังจากที่ได้โอนเงินเยียวยา สองพัน บาทให้กับผู้ปกครองก็นักเรียนนะคะ ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ที่ทำให้การโอนเงินเยียวยาในครั้งนี้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณทางรัฐบาล ขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในเรื่องที่ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับที่จะเอาไปบรรเทาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องการศึกษาของนักเรียนขอบคุณนะครับทางส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นนะครับท่านจักราวุธสอนโกษาท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านนะครับคณะครูบุคลากรโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลนะครับที่ทำงานอุทิศตนอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ดิฉัน นางสาวปิยธิดาดีรักษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในการโอนเงินเยียวยา สองพัน บาทให้กับผู้ปกครองและนักเรียนของโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล พบกันใหม่ในช่วงหน้าในข่าวต้นชั่วโมง สวัสดีครับ